สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญกันนะคะ เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภควรไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญอย่างไหนถึงจะดีนะคะ เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์เปิดดวงของคุณนะคะ ด้วยการ เอ่อเปิดดวงแบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่ยิปซีจะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีเรื่องอะไรที่โดดเด่นต้องระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นมีอะไรที่โดดเด่นที่ดีนะคะ แล้วเราจะต้องไปเสริมพลังบวก รับพลังบุญแบบไหนถึงจะดี ด้วยการใช้บัตรกรรมการในการเสริมพลังบวก รับพลังบุญ มาดามก็ต้องขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ชาวราศีพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไร มีอะไรที่ควรที่ต้องระมัดระวัง หรือมีอะไรที่โดดเด่นอยู่แล้ว ควรไปเสริมพลังบวก รับพลังบุญเกี่ยวกับด้านไหน อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภมีเรื่องโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร โอ้ยโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่ก็อยากที่จะมีครอบครัวสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องความสุขนะคะ ความสุขความสะดวกสบายอยากเห็นครอบครัวมีความสุข เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภด้วยราศีพฤษภเองนะ เป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้ว โดยพื้นฐานนิสัยของชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แต่เอ้ยไม่ใช่ขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภขึ้นโดดเด่นมากเลยเรื่องความรักที่มีต่อครอบครัว หรือบางคนก็อาจที่จะอยากมีชีวิตคู่ใครที่โสดอยู่ ได้ไพ่เอ็มเพสอีกเขาบอกว่าใครที่โสดอยู่พร้อมเต็มที่ละที่อยากจะมีครอบครัว ถ้าเป็นผู้หญิงฉันก็พร้อมที่จะเป็นแม่ละ ถ้าเป็นผู้ชายฉันก็อยากมีแม่ของลูกละนะคะ เพราะฉะนั้นมีความพร้อมเต็มที่กับการที่จะมีครอบครัว แต่ถ้าสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่คุณรักครอบครัวมาก คุณดูแลเอาใจใส่ครอบครัวมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ตาม คุณดูแลครอบครัว ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนพ่อรักลูก ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูแลครอบครัวด้วยความรักด้วยความอบอุ่น ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินไม่เลยไม่ว่าจะเรื่องความเป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่โดดเด่นในด้านดีนะดีเรื่องการรักครอบครัวดีเรื่องความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นน่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นดวงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภคุณมีนาลีอุปถัมภ์อยู่ใกล้ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือมีศักยภาพเหนือคุณหรือมีด้านหน้าที่การงานที่โดดเด่นเหนือคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นเจ้านายคุณถึงแม้จะมีอายุที่น้อยกว่าเขาสามารถดูแลคุณให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบาย support คุณได้ผลักดันคุณได้นะคะให้คำแนะนำที่ดีได้เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภโอ๊ยทำไมไพ่ดีจังชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือบางครั้งก็อาจจะมีการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอยากเดินทางไปไหนมาไหนกับครอบครัวนะคะแต่ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าใครมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าอาจบางคนอาจกำลังจะย้ายบ้านนะคะอาจกำลังจะเปลี่ยนบ้านใหม่ <coughs> ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่อาจจะบางทีบางคนอยู่คอนโด หรือว่าบางคนเช่าบ้านอยู่แต่ตอนนี้ฉันซื้อบ้านแล้วฉันมีบ้านแล้วถามว่าย้ายไปบางทีชินกับสิ่งที่อยู่เดิมๆต่อให้เป็นบ้านเช่าฉันอยู่จนคุ้นชิน ฉันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วไปอยู่ที่ใหม่ไม่รู้จะดีหรือเปล่าบอกได้เลยว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะตำแหน่งต่อมาใบต่อมาบอกถึง อือหือได้ <coughs> เก้าเหรียญเก้าเหรียญในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมีความโดดเด่นเรื่องการเงินเป็นอย่างมากในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้โดดเด่นเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะคะโดดเด่นเรื่องความอุดมสมบูรณ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะในตำแหน่งในไพ่ใบนี้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดดเด่นเรื่องการงานการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆหรือการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการการโยกย้ายองค์กรนะคะการโยกย้ายองค์กรต่างๆมันจะทำให้คุณดีมากยิ่งขึ้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็บอกถึงแม้ต่อให้คุณหาเงินคนเดียวแต่เงินของคุณจะสะพัดมากเลยเงินของคุณจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การเงินค่อนข้างดีและดีมากด้วยนะคะสามารถที่จะหาคนเดียวต่อให้คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคนดูแลมีคนที่ต้องคอยปกครองมากมายก็ตามแต่คุณสามารถที่จะหาเงินด้วยตัวคนเดียวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ในเอ่อ <coughs> ไพ่ใบต่อมา ขออภัยนะคะ มาดามยังไอไม่หายเป็นเดือนๆแล้วเนี่ย ไพ่ใบต่อมาได้เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่า คุณน่ะมีความคิดหลายสิ่งหลายอย่าง เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นความคิดที่คุณมีความรู้สึกว่าเพ้อฝันไปเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะทำนู่นทำนี่ให้กับครอบครัว หยิบจับมาทำสักหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ที่เป็นความคิดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันหยิบจับมาทำง่ายที่สุดสะดวกที่สุดและเร็วที่สุดทำไปก่อนค่อยๆทำทีละอย่างนะคะ อย่าได้แต่คิดแล้วยังไม่ลงมือทำ เขาบอกว่าถ้าลงมือทำแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้เกิดความมั่นคง อย่าจับปลาหลายมือนะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภถึงแม้การงานของคุณจะโดดเด่น ถึงแม้การงานจะดีมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางคนเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องมีไอเดียมีโครงการในสมองค่อนข้างเยอะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ โครงการของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีปุ๊บคุณก็อาจจะมีโครงการใหม่มารอท่ามีความคิดว่าอยากทำอันนั้นอยากทำอันนู้นอยากทำอันนี้เยอะเหลือเกินแล้วกลายเป็นยังไงจับปลาหลายมือ เพราะฉะนั้นจับปลาหลายมือมันจะจับได้ไม่แน่น ดังนั้นเขาบอกว่าจะทำอะไรทำให้มั่นคงก่อนนะคะไพ่เตือนว่าจะทำอะไรทำให้มั่นคงไปก่อนหนึ่งอย่าง พอมั่นคงแล้วเนี่ยที่เราสามารถที่จะปล่อยมือได้ เราค่อยหันกลับมาทำโครงการอื่นที่เราคิดจะทำนะคะไพ่เตือนบอกว่าถ้าคุณทำแบบที่มาดามแนะนำจะประสบความสำเร็จจะทำให้คุณมีความสุขได้ ไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้รับความสุขได้ละเอ่อ ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็น ถ้าเป็นด้านหน้าที่การงานที่ทำงานประจำนะคะคุณอาจที่จะได้รับรางวัลนะคะอย่างเช่นว่าได้โบนัส ได้เงินทดแทนที่คุณทำได้สำเร็จหรือถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณนั่นก็หมายถึงว่าคุณอาจที่จะ มีอะไรดีๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นธุรกิจคุณประสบความสำเร็จจนจนคุณสามารถเฉลิมฉลองได้นะคะอาจที่จะฉลองกับลูกน้องบริวารให้รู้สึกว่าเออในเมื่อมันประสบความสำเร็จร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาฉลองให้ลูกน้องได้กินอยู่กินหรูอยู่ดีกันบ้าง หรือบางคนก็อาจที่จะเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานนะคะอย่างเช่นคนโสดก็พร้อมที่จะแต่งงานเลยทันทีเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเอ่อตุลาคมนี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าคุณหยิบจับทำอะไรเนี่ยฝึกฝนทำให้มันชำนิชำนาญทำให้มันสำเร็จไปก่อนทีละอย่างละอย่างบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณจะพร้อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วถ้าเราทำอะไรทีละอย่างนะคะอย่าอย่าทำอะไรด้วยความใจร้อนคุณเป็นคนใจร้อนทำได้ไหมทำได้นะคะประสบความสำเร็จได้แต่ทำทีละอย่างจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีมากกว่านะคะ ใบต่อมาบอกว่า <coughs> ด้วยติดกับไพ่เจ็ดถ้วยและไพ่เจ็ดเหรียญ ถ้าคุณมีโครงการในสมอง แล้วไม่หยิบจับที่จะทำหรือถ้าคิดหยิบจับที่จะทำแล้วคุณมีความรู้สึกว่าถ้าทำแค่อย่างเดียวมันจะได้เงินน้อยเกินไปหรือเปล่าเรามีโอกาสทำทีเดียวหลายๆอย่างก็ได้นี่นา ในที่นี้ถ้าเราจับปลาหลายมือมากเกินไปมันจะเหมือนไพ่เก้าดาเก้าไม้เท้าคือเราจับปลาหลายมือมากเกินไปมันจับแล้วมันมันไม่แน่นมันไม่มั่นเราจะจับให้มั่นเราก็ต้องดูด้วยสิ่งที่เราจะจับให้มั่นอ่ะมันมีความมั่นคงไหมมันสร้างรายได้ที่ดีให้กับเราหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นน่ะในที่นี้เขาบอกว่าอย่าไปคิดว่าเราทำทีละอย่างแล้วเงินมันน้อยเกินไปหรือเรามีโอกาสทำอะไรได้มากกว่านั้นเราควรทำนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีความพร้อมที่จะทำเราก็ควรทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้รายได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม Tower เนี่ยมันจะเกิดจากความใจร้อนเกิดจากความวู่วามที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเงินน้อยเกินไปไม่เอาดีกว่าเลิกดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ทำดีกว่านะคะมันก็จะเกิดการแตกหักเสียหายเกิดขึ้นเพราะคุณเป็นช่วงของคุณงกเงินไงเพราะคุณต้องการความสำเร็จความสำเร็จจะเกิดขึ้นไหมความสำเร็จบางทีมันก็เกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดนะคะหรือความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดถ้าเราตัดสินใจไม่ดีเราจับปลาหลายมือมากเกินไป มันมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเสียดายเงินนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะสนใจโลกภายนอกฉันอยากจะอยู่กับเงินที่ฉันมีอยู่ฉันอยากจะสปอยคนที่ฉันรักฉันอยากจะสปอยตัวเองกับเงินที่มีอยู่ไม่อยากเอาไปลงทุนอะไรที่ทำให้เราต้องเงินหายไปนะคะแต่บางครั้งเนี่ย คุณก็ต้องดูด้วยว่า ใบต่อมาจะบอกอะไรใบต่อมาบอกถึง สังฆราชสังฆราชเนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหม คุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำธุรกิจหรือทำอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาได้หรือคุณเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยใบนี้ก็รักครอบครัวใบนี้ก็รักครอบครัวใบนี้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาดูแลครอบครัวรักครอบครัวรักลูกน้องบริวารนะคะ ถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ให้การช่วยเหลือลูกน้องบริวารที่คุณรักอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภบางทีอาจจะมีความใจร้อนไปบ้างหงุดหงิดวู่วามอารมณ์เสียไปบ้าง แต่ก็ยังมีความเมตตาอยู่ในใจนะ หงุดหงิดก็จริงอารมณ์เสียก็จริงแต่ก็มีคุณธรรมในใจปกครองลูกน้องบริวารคนในครอบครัวด้วยคุณธรรมนะคะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนยุติธรรมเพราะฉะนั้นน่ะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาดูไพ่ใบสรุปจะสรุปว่า ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถ้าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่มีเกณฑ์ที่คิดจะลงมือทำอะไรใหม่ๆจะประสบความสำเร็จนะถึงแม้จะประสบความสำเร็จแค่เพียงน้อยนิดที่เรารู้สึกว่ามันน่าที่จะได้เยอะกว่านี้ทำไมมันได้นิดเดียวจนทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่า แต่ว่ามันก็เสริมรายได้คุณได้ถึงไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นน่ะดูดีๆถ้าคุณตัดสินใจทำไปนานๆมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้มันอาจจะส่งผลทำให้คุณน่ะสามารถที่จะมีเงินทองมากมายสามารถสปอยตัวคุณเองได้สามารถสปอยลูกหลานและคนรักคนในครอบครัวนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ของคุณเองได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถึงแม้คุณจะมีเงินทองเพิ่มขึ้นมามากแค่ไหนก็ตาม คุณไม่สนโลกนะถ้าไม่ใช่คนที่คุณรักแล้วคุณไม่ให้ ดังนั้นไพ่สังฆราชจึงมากำกับอยู่ข้างๆว่าต้องเป็นคนที่คุณรักต้องเป็นลูกน้องบริวารต้องเป็นคนในอานัตของคุณเท่านั้นที่คุณจะให้การช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบสรุปจึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนตุลาคมนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนเป็นช่วงของการมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในด้านการพูดคุยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยไม่จำเป็นต้องเอาเสน่ห์นี้ไปบริหารในเรื่องความรักอย่างเดียวคุณเอาเสน่ห์ตรงนี้ไปบริหารในเรื่องการงานเสริมเสน่ห์ให้กับเอ่อเสน่ห์ของตัวคุณเองเนี่ยพูดมีเสน่ห์อยู่แล้วก็เสริมเสน่ห์สักนิดนึงนะคะบางคนเนี่ยจะเชื่อถือเรื่องการอะไรนะใช้สีผึ้งนะคะสีผึ้งทาปากเพื่อเสริมเสน่ห์จริงๆมาดามไม่ได้พกขึ้นมานะมาดามอ่ะมีสีผึ้งแล้วซึ่งลูกค้าเนี่ยนำไปใช้อ่ะแล้วเขาจะบอกจะตอบกลับมาเลยว่า ดีมากนะคะเป็นคือตลับหนึ่งอ่ะโอ้ยใช้ได้ยาวนานเลยมันจะมีพระคาถาไปให้ท่องด้วย วนวนนิ้วซ้ายวนเอ่อวนทางซ้ายวนทางขวาใช้นิ้วไหนนิ้วไหนเนี่ยกำกับเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาดามจะบอกไปละเอียดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเสริมเสน่ห์เรื่องคำพูดคำจาจะไปเสริมเรื่องความรักก็ได้จะไปเสริมเรื่องการพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาคุณก็ได้จะไปเสริมในการพูดคุยกับลูกค้าก็ได้จะติดต่อกับลูกค้าใดๆก็ประสบความสำเร็จลูกค้าจะอยู่เกาะคุณเขาเรียกว่าอยู่กับคุณนะคะไม่ไปไหนจากคุณง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดว่าเป็นไพ่ดีของชาวราศีพฤษภเลยทีเดียวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ทีนี้เรามาสรุปทีละหัวข้อกันก่อน <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการงานการงานบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานสามารถส่งผลทำให้ครอบครัวมีความสุขไปด้วย ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะครอบครัวที่ว่าก็คือพ่อแม่นะคะพ่อแม่คุณจะได้รับความสุขความสะดวกสบายมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การทำงานของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆหรือมีเกณฑ์ของการโยกย้ายองค์กรเกิดขึ้นแต่โยกย้ายแล้วดีนะคะคุณอาจจะมีอำนาจวาสนาบารมีตรงนั้นมากยิ่งขึ้นมีช่องทางการทำมาหากินที่ดีขึ้นในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ถ้าใครเป็นหัวหน้าครอบครัวบอกได้เลยว่าคุณสามารถจัดสรรหาเงินได้ด้วยตัวคุณเอง สามารถทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับด้านความคิดสักนิดนึงนะ คุณอาจจะเป็นช่วงของการคิดเล็กคิดน้อย ชอบคิดชอบมโนไปเอง ในเรื่องการทำงานมันจะส่งผลเสียให้กับคุณว่า คุณอาจจะคิดมโนไปเองเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เข้ามากระทบในชีวิตคุณ หรือบางครั้งคุณก็อาจจะมโนไปเองกับเรื่องของภายในครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> คุณจะมีความรู้สึกว่า เจ้านายหรือคุณที่คนรัก หรือคุณที่คนรักเนี่ย ให้ความรักให้ความสำคัญกับคุณน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะบางทีน่ะมันเป็นความคิดที่คุณคิดขึ้นเอง มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ เพราะความจริงแล้วเนี่ย ในในไพ่ที่บอกออกมาว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จเจ้านายอาจจะมีโบนัสมีเงินรางวัลมีอะไรพิเศษให้กับคุณ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นเลยก็ได้ และประสบเป็นการ เป็นการที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วสำหรับคุณด้วยซ้ำไป เพียงแต่ตัวคุณเองเนี่ย เมื่อประสบความสำเร็จแล้วอาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่คิด อยากจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ดังนั้นอ่ะเมื่อลงมือทำไปแล้วงานเก่างานประจำหรืองานเก่าของเราธุรกิจของเก่าของเราก็ยังมีอยู่เมื่อมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่การจัดสรรเวลาอาจจะไม่ balance กันหรืออาจที่จะมีเวลาใส่ใจน้อยเกินไปหรือบางทีอาจที่จะธุรกิจใหม่มันเป็นการเริ่มเริ่มต้นใหม่จะให้ไปดีเหมือนอันเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้คุณก็อาจจะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่คุณทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เห็นผลอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามบางครั้งมันอาจจะดีขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้คิดมาก่อนเลยก็ได้ดังนั้นมันก็เลยจะส่งผลให้รายรับรายจ่ายของคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ดีและมีความมั่นคงเรียกว่าคุณจะกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากน้อยสักแค่ไหนก็ตามหรือเปย์คนในครอบครัวมากน้อยสักแค่ไหนก็ตามคุณก็ยังมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะโดยเฉพาะว่าคุณเป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำคุณอาจที่จะได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าทีมเป็นคนคอยดูแล เอ่อปก คนคอยดูแลทีมนะคะคุณเป็นคนรักลูกน้องรักบริวารหรือคุณอาจจะทำธุรกิจที่ เป็นเจ้าของเองแล้วลูกน้องบริวารเดือดร้อนคุณก็ให้การช่วยเหลือได้คุณจะเป็นคนที่รักลูกน้องรักบริวารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คุณรักคุณจะสปอย เรื่องด้านหน้าที่การงานในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อยากจะคิดทำอะไรเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งอย่างแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้และประสบความสำเร็จด้วยนะคะส่วนเรื่องการเงินจัดว่าดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักก็อย่างที่มาดามพูดมาตั้งแต่ต้นตลอดแล้วว่าความรักดีมากเลยทีเดียวใครที่โสดก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานใครที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าถ้ายังไม่มีลูกก็จะได้ลูกนะคะแต่ถ้ามีลูกแล้วเนี่ยชีวิตครอบครัว <coughs> จัดว่าสมบูรณ์แบบละ มีความสุขแล้วนะคะ คุณก็อาจจะมาง่วนอยู่กับเรื่องงานมาก เพื่อที่จะอะไรสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ทีนี้จะมาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุสักนิดหนึ่งนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีเกณฑ์ของการที่จะเอ่อเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าของหล่นจากที่สูงลงมาใส่หัวเรา หรืออาจจะเราตกจากบันไดเราตกจากที่สูงเกิดขึ้น ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงข้อเท้าหัก หรือบางทีก็อาจที่จะต้องมีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกิดขึ้น ใครที่มีเกณฑ์ที่หมอนัดผ่าตัดเดือนตุลาก็เป็นการแก้เคล็ดไปแล้วนะ แต่ถ้าไม่มีการนัดผ่าตัดแล้วยังแล้วเราไม่อยากที่จะให้เกิดอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น ให้เราไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ คุณสะดวกเข้าไปหยอดตู้บริจาค เดินเข้าโรงพยาบาลพูดเบาๆในใจคนเดียวว่า เข้าโรงพยาบาลแล้วนะนะคะ หรืออาจจะพูดพึมพำคนเดียวก็ได้ว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วเดินหาตู้บริจาค ไปหยอดตู้บริจาคบริจาคเท่าที่กำลังทรัพย์ของคุณจะมีนะคะ เสร็จแล้วก็บอกว่าอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เหตุการณ์ร้ายๆใดๆที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ปัดเป่าออกไปให้หมด ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน หรือจะขอเรื่องอะไรก็สุดแล้วแต่คุณนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันไป หากแม้ถ้าเวรกรรมไม่สามารถหมดได้ ก็ขอให้ไปจากชีวิตเราซะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องมีอุบัติเหตุก็ขอให้เป็นอุบัติเหตุที่เล็กๆ หรืออาจที่จะต้อง เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว แต่อาจจะมีอย่างอื่นมารับเคราะห์แทนเราไป อย่างเช่นมาดาม ดวงจะต้องมีอุบัติเหตุ มาดามจะต้องถูกล้วงกระเป๋าบ้าง มีเรื่องเสียเงินบ้าง ก็เงินรับเคราะห์เราไป ถ้าคุณดวงแข็งมากพอนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าอ่ะทีนี้ มีเกณฑ์เลือดตกยางออกเนี่ยสำหรับใครที่จะไปตรวจสุขภาพไปตรวจนะ ในช่วงเดือนตุลาคม เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ หรือสำหรับใครที่จะไปบริจาคเลือดก็ไปบริจาคเลือดซะ เอ่อ หรือสำหรับใครบางคนที่ ฟันผุไป ไปถอนฟันซะนะคะ ก็เป็นการแก้เคล็ด หรืออาจที่จะไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกให้เอ่อด้วยก็ได้นะคะ ระวังเกี่ยวกับโรคอ้วนสักนิดนึงนะสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยนะ อ่ะทีนี้มาเออระวังเรื่องความจำด้วยนะคะ ความจำค่อนข้างที่จะได้หน้าลืมหลังอยู่บ่อยๆ บางคนถ้าอายุเยอะแล้วระวังการเป็นอัลไซเมอร์ <coughs> อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าการเสริมพลังบวกรับพลังบุญของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ จะเอ่อไพ่กับบัตรกรรมการจะบอกอะไรชาวราศีพฤษภว่า ช่วงนี้คุณควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะ ไพ่บัตรกรรมการมาดามค่อนข้างเชื่อแม่นมากนะคะ อ่ะใบแรกใบแรกเขาบอกว่าให้คั้นน้ำมะนาวดื่มน้ำมะนาว ในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ในวันพฤหัสบดีคั้นน้ำมะนาวน้ำมะนาวเนี่ยเป็นกรด อาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า เอ่อทำให้ร่างกายเราเกิดความ balance นะคะ ในที่นี้ ดื่มน้ำมะนาวเป็นการแก้เคล็ดในวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะ เพื่อเสริมเกี่ยวกับด้านไหนเสริมเกี่ยวกับเรื่องคำเอ่อกับด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดาวพฤหัสคือดาวผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นทำให้ผู้ใหญ่เชื่อถือคุณหรือคำพูดคำจาของเราเนี่ยจะมีความ น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะใบต่อมา เขาบอกว่าให้สวดอิติปิโสสวดอิติปิโสเนี่ย <coughs> บางคนก็สวด เอ่อ เก้าสิบเก้าจบ แต่มาดามแนะนำว่าให้สวดเท่าอายุ สมมติว่าอาอย่างมาดามเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองควรต้องสวดหกสิบสองจบใครที่อายุเท่าไหร่ก็ตามที่เต็มไปแล้วเนี่ยให้คุณบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งปีก็คือสวดเท่าอายุที่คุณย่างนะคะอย่างเช่นว่าสามสิบก็สวดสามสิบเอ็ดจบ ยี่สิบก็สวดยี่สิบเอ็ดจบเพื่อเสริมอะไรเสริมสวดวันพุธอ๋อเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ คั้นน้ำมะนาวดื่มในวันพฤหัสบดีในวันพฤหัสบดีของปีนี้เป็นอธิบดีเพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้คุณราบรื่นกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าการที่จะทำอะไรก็ตามจะราบรื่นจะประสบความสำเร็จจะมีคนให้การช่วยเหลือนะคะจะทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลมีอำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นแล้วมาเสริมในวันพฤหัสบดีด้วยมันยิ่งส่งผลดีให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นทีนี้มาสวดพระเอ่อสวดคาถาอิติปิโส เท่าอายุนะคะในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสวดอิติปิโสเท่าอายุเนี่ยมันก็สวดตาม อายุคุณเท่าไหร่สวดเพิ่มไปอีกหนึ่งปีในวันพุธเสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องคำพูดคำจานะคะคำพูดคำจาที่บางทีเราอาจจะเป็นคนพูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซาก หรือพูดไม่ค่อยเข้าหูคนดังนั้นไปสวดอิติปิโสในวันพุธนะคะเท่าอายุเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอให้เรามีคำพูดคำจามีวจีมีถ้อยคำมีวาจาที่สวยสดงดงามสามารถประดิษฐ์ประดอยคำทำให้คนฟังแล้วรู้สึกว่า ลื่นหูฟังแล้วรู้สึกรักใคร่และเมตตาคุณนะคะเสริมในวันพุธด้วยก็เป็นการเสริมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาไพ่ Tower ที่เห็นเนี่ยนั่นหมายถึงคำพูดที่รุนแรงได้ด้วยนะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาให้เสริมเรื่องแรกอืมวันเสาร์นะคะเขาบอกว่าได้ไพ่ใบที่หกสิบแปดนะให้ใส่พระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์นะคะใส่พระพระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์วันเสาร์เนี่ย โทษทุกภัยทายเสาร์อุปสรรคติดขัดต่างๆถ้ามันจะเกิดขึ้น ด้วยราศีพฤษภเนี่ยดีมาตลอดแต่มันมี Tower ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคติดขัดทางด้านอะไรด้านอารมณ์ด้านคำพูดคำพูดที่แรงๆคำพูดที่แข็งๆคำพูดที่ขวานผ่าซากเกินไปตรงเกินไปหรือคำพูดที่ค่อนข้างร้อนแรงนะคะโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมท่าทางฮึดฮัดฟึดฟัด โมโหง่ายฉุนเฉียวง่ายมันก็จะต้องมาสวดพระคาถาประจำวันเสาร์เอ้ยไม่ใช่สวดใส่พระเครื่องปางสมาธิ เพื่อให้ตัวคุณอยู่กับสมาธินะคะในวันเสาร์ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเช้าตื่นมาวันเสาร์สวมพระเครื่องที่เป็นปางสมาธิใส่คอไว้เลย <coughs> ให้เวลาได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงห้าสิบนาทีนะคะ ใส่ในวันเสาร์เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ให้คุณมีสมาธิมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นโทษทุกภัยทายเสาเหตุการณ์ต่างๆ อุปสรรคต่างๆมันจะทำให้คุณมองเห็นว่า อุปสรรคต่างๆ พยานอันตรายต่างๆโทษทุกภัยต่างๆที่เกิดขึ้นมันมาจากคนอื่นหรือมันมาจากตัวเราเองมันจะทำให้คุณมองเห็นทำให้คุณมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเพราะในไพ่มันดีหมดเลยมามามีแค่ตรง Tower เท่านั้นที่บอกถึงความอารมณ์ร้อนของคุณที่ แก้ไขค่อนข้างได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิในเมื่อสวมพระเครื่องปางสมาธิแล้วเป็นไปได้นะนั่งสมาธิสักยี่สิบนาทีทุกวัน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 มันจะทำให้ คุณจิตของคุณเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้น สามารถตั้งรับได้มากกว่าที่จะพุ่งชนการตั้งรับเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเวลาไหนที่เราพุ่งชนแล้วเราเดือดร้อนเวลาไหนที่เราพุ่งชนแล้วเรา มีความสุขมีความราบรื่นเราค่อยทำนะคะหรือบางทีไม่ทำเลยจะดีกว่า อ่ะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภกันแล้วนะคะ ใครเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีการอ่านไพ่ยิปซีแบบ เอ่อเล่าเรื่องอ่านยังไงเชื่อมโยงยังไง ทัก inbox มาได้นะคะหรือไม่ก็ add ไลน์มาสำหรับใครที่อยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวนะคะดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ